ครับพี่น้องผม ตี 4:40 นาที ตี 4:40 นาที ฟ้ายังแหล่ๆ มีอีเกิ่งขึ้นจักหน่อย แสงไฟวืบวาบวืบวาบอยู่ทางพุ้นประมาณสองสามดวงพี่น้อง ประมาณสองถึงสามดวง บ่าวมีว่าเพิ่นมาเอาแล้วล่ะแถวนี้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมี ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ฮักน้อยๆ ฮักดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ช่องนี้ก็ได้ เว้าหลายแน่ก็อย่าว่ากัน แสงไฟสองสามดวงกายไปแล้ว วืดวืดวืดไปนี่ วืดวืดวืดไปนี่ ซึ่งเบื้องหลังเป็นป่าของเฮา เฮาสิไปลุย กะถามว่ามันสิยั่งหยัง บ่าวมีว่าบ่ยั่งดอก มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นล่ะ คันมาตี 3 ตี 4 แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดจั่งใดติ ก็คือ เดี๋ยว สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือ ตามขี้เก่า เบิ่งว่าเฮาสิได้จักดอกหรือบ่ได้เลย กะสิ่งที่เป็นไปได้ บ่าวมีคิดว่าน่าสิบ่ได้เลยพี่น้อง อาจสิบ่ได้แม้กระทั่งดอกเดียวนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจอเซียนเข้าไปเฮาต้องยอม สาธุ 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 ลูกหลานขออนุญาตบาดคำมาเก็บเห็ดให้ลูกหลานได้ในเด้อ จักสี่ห้าดอก เอาซ้ำนี่พี่น้อง บ่ได้เอาหลายเนาะครับเนาะ วืดวืดวืดไปไหม คือจั่งแบบประมาณว่า บ่ให้ฮู้ว่ามีคนมาเก็บแล้วประมาณนี้ แต่บ่าวมีเห็น ตี 4:40 แสดงว่าเขาเจ้าเข้ามาตาประมาณ มันก็มีสองรอบเนาะพี่น้องเนาะ สองรอบ รอบหัวค่ำแล้วก็รอบดึกนี่แหละ เขาเจ้ามาแต่ตี 2 ตี 3 ก็แล้วแต่เขาเจ้า บ่ได้ว่ากัน ของหมู่นี้มันว่ากันบ่ได้ ถ้าเฮามีโชคหมานหำโป่ง เฮาก็คงจะได้จักสี่ห้าดอก พอได้ให้ไทบ้านเพิ่นไปป่นกันพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ได้เลย คลิปนี้ก็บ่สามารถสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้เด้ เพราะว่าคลิปบ่มีหยังพี่น้องก็คงจะบ่อยากเบิ่งเนาะครับเนาะ หุ่นห้อยเชียร์ ชัดเจนแล้ว เพิ่นเข้ามาแล้วพี่น้อง เพิ่นเข้ามาแล้ว ห้อยเชียร์เต็ม ห้อยเชียร์เต็มเลย โอเค แม้กระทั่งหนามเพิ่นยังเชียร์ โอเค บ่ว่ากัน อุ้ย แมงเม่าตัวนี้ แสบตีเอากันนะ เอาเข้าให้ เชียร์มุนอุ่ยปุยเลย ว้าว ว้าว <laughs> คันมีหยังเหลือรอดกูก็งึดแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้ครับผม ได้แต่ทำใจครับ อุ้ยอุ้ย เหลือรอด เหลือรอด โอ้ เพิ่นบ่เอาว่างเฮ็ดอันนี้ โคตรสุดยอดเลย แม่บ่าวมีโคตรมักเลยนี่ เพิ่นบ่เอา ก็เพิ่นสิบ่เอาย้อนหยังจักบ่ เพิ่นว่ามันเป็นเห็ดดิน มันล้างยาก แล้วมัน มันล้างยาก แล้วมันพังง่ายเนี่ย โดยเฉพาะดอกบานจังซี้ ต้องทะนุถนอม แต่ว่าแม่บ่าวมีบอกว่าเอาเลย กินได้แซ่บพร้อมพี่น้อง เห็ดดิน เขาเจ้าบ่เอาพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอา บ่เป็นหยัง เฮาเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยครับ ขี้เก่า ขี้เก่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือขี้ใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย แตกง่ายพังง่ายครับ เห็ดดินพี่น้อง นี่แหละครับ ฮอดหน้าเก็บเห็ดเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากัน เจ้าเชียร์มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ พุ้นนะ มันมาสิเล็ดลอดละ คือคันเป็นเห็ดไข่อีหลี สามสี่ดอกมันก็ป่นได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นเห็ดไข่อีหลี เฮ้ย เคี่ยแท้วะ มันบ่แม่นเคี่ยธรรมดาเด้ เคี่ยกะเอาให้ดับเลยพี่น้อง โอ้ เชี่ย มันว่ากันเว้ย พุ้น กินนู่น เห็นบ่ บินสดๆ พี่น้อง บินสดๆ บินสดๆ สวยงามกว่านี้บ่มีอีกแล้ว บ่เอากินนู่นมื้อนี้ เออ กินนู่นใหญ่เด้นี่ เห็นบ่นี่ นี่ จับแล้ว เดี๋ยวโชว์ซะเลย อ่ะ บ่ได้เห็ดบ่เป็นหยัง เอาวิถีชีวิตชาวบ้าน เอาไปใส่ละ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เหี่ยลงใส่ละ ว้าว ว้าว อ่ะ บ่เห็นแล้วก็แล้วไป ที่จริงคันมาไต่กินนู่นก็พอได้ป่นอยู่เด้ โอ้ย เจ้าเขี่ยออกไปเบิดเลย มันสิยัง มันสิเกิดนี่ มันสิเป็นไปได้จังไดวะ โอ้ <laughs> คันบ่เหลียตาเขาเจ้าอีหลีกับความใจเย็น รับรองบ่าวมีว่ามานี่สูญเปล่าแน่นอน แต่ด้วยความเป็นบ่าวมี บ่าวมีมีความใจเย็นพอพี่น้อง อันนี้เอาไว้นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปพิสูจน์ว่าการเหลียลอดตาของเขาเจ้านี่มันเป็นเห็ดแนวใด เป็นหยังเขาคือต้องได้ มา เนี่ย ช่องที่เขาไปนี่ช่องน้อยๆ แต่เขายังมุดไปเคลียร์ได้นะ โอ้ shit Oh my god Oh my god โอ้ ว้าว ว้าว พี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ Oh shit เอาถ่ายทางใต้ เนี่ย มันเหลียตาเขาเจ้า แบบคันบ่สังเกตอีหลีสิบ่เห็นพี่น้องว่ามันเป็นอีหยัง นี่ นี่ คันบ่สังเกตแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์เด้อครับเด้อ ที่เมนต์เข้ามาว่าบ่าวมีบ่ได้สร้างเรื่อง ได้น้อยก็คือน้อย ได้หลายก็คือหลาย บ่มีการเอาเห็ดไปปักดินไว้ หม่องนี้บ่าวมีโคตรขอบคุณเลยพี่น้อง บ่าวมีโคตรขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ยังเห็นความตั้งใจของบ่าวมีอยู่เนาะครับเนาะ ว่าน้อยก็คือน้อย ก็มาเก็บนำกันคือเก่าเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ ครับ มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง สองดอกพุ้นแล้ว เห็นบ่ คือความตั้งใจของเฮาอะ บ่าวมีมุด มุดได้มุด นี่ครับ เขาเจ้าแย่งกาย เนี่ย บ่าวมีอยากให้มันขึ้นธรรมชาติแนวนี้แหละ มันสวยงาม เห็นบ่ เนี่ย คือธรรมชาติสุดๆ พี่น้อง บ่มีการโกหกหลอกลวงเอาเห็ดมาปักไว้แน่นอน สไตล์บ่าวมีมันสู้มันลุยอยู่แล้วล่ะ นี่ดอกหนึ่งเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เอา แต่ว่าเขาเจ้าใช้วิธีเข้าไปเคลียร์ แต่ว่าบ่าวมีบ่ โอ้ เอาได้บ่ล่ะ หนามพี่น้อง หนาม หนามพี่น้อง โอ้ย แมงกิน เอาได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้ป่น พอได้ป่น โอเค สวยงาม หาอีก หาอีกดอกสองดอกพอแล้ว หาอีกดอกสองดอกพอพี่น้องผม ซึ่งบ่าวมีก็มั่นใจว่า บวกกับเห็ดดินก็ป่นได้แล้ว ถ้าเฮาเป็นคนบ่โลภมาก หรือบ่พึงพอใจ สิ่งที่ได้ก็เบิ่งว่ามันน้อยนั่นแหละ แต่ถ้าเฮารู้จักพึงพอใจในสิ่งที่เฮาได้พี่น้องผม ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป ลุย อย่าไปว่าได้น้อยได้หลาย ให้เบิ่งว่าเฮ็ดกินได้บ่เฮ็ดกินได้ พอกินบ่ มีหยังกินง่าย นี่แหละวิถีชีวิต ที่พ่อแม่เพิ่นพยายามเพียรสั่งสอนบ่าวมีมา ทางนี้บ่เกิดเอาซะเลย แปลกใจ แปลกใจจริงๆ มันสิได้ส่ำนี้อีหลีบ่ ค่อยๆ หาเอาแหล้วพี่น้อง หาขี้เก่านี่มันบ่ธรรมดาเด้ มันต้องใจเย็นแล้วก็เพียรพยายามเป็นสองสามเท่าของเขาเจ้าเนาะครับเนาะ เขาเจ้ามามันก็สิแล่นแผ่แว่ผ้าว่าอยู่ เฮาต้องใช้ความพยายามหลายกว่าปกติ ไป ส่ำนี่ถามว่าพอป่นบ่ป่น ไปซื้อปลาทูจักโต หรือว่าป่นแต่มันก็พอได้กินคือเก่า พุ้นน่ะ เขี่ยหมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย แสดงว่ามีเห็ดมีดอกน้อยเด้นี่ เขาเจ้าจังเขี่ยจั่งซี้ โอ้ย นี่เด็ดดอกเลย หลุดขึ้นมา ลอดตาเขาเจ้าได้จังใดนี่ เอาอยู่ตัวเอา คันมันได้หลายบ่าวมีบ่เอาดอกซ้ำนี่ คันได้หลายบ่าวมีบ่เอาดอกซ้ำนี่ เพราะว่าให้มันใหญ่ให้ผู้อื่นเอา แต่เมื่อมันได้สี่ห้าดอก เขาก็จำเป็นเอาไปใส่กันพี่น้อง ให้เข้าใจเด้อครับเด้อ ว้าว โอ้ย เป็นหยังคือปกลายแท้ใบไม้เขี่ยมาหยังนี่ บ่มีบ่ฟุก บ่มีบ่ฟุก Well, well, well. โอ้ แม่นบ่พี่น้องนั่น แม่นบ่ หลุดตาเขาเจ้าได้จังใด โอ้ย ไม่กอด นี่แหละมันเขี่ยถม เงี้ยงละแลน เงี้ยงละแลน สุดยอดพี่น้องผม ได้ป่นแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเด้อครับเด้อ มื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดไข่เขียว นี่ ที่เหลือคือกำไรแล้วพี่น้อง บาทสำหรับบ่าวมี ที่เหลือคือกำไรแล้วครับ เบิ่งเอานะ <laughs> นี่แหละครับ บ่าวมีเข้ามาแต่ละมื้อบ่ได้หมานไปกว่านี้หรอกพี่น้อง หรืออยากได้หลายกว่านี้ก็บ่ว่ากัน แต่ส่วนตัวบ่าวมีบอกเลยว่าบ่ได้ต้องการหลายกว่านี้ ก็คือเอาส่ำนี้ก็อยู่ได้ เคลียร์ไปบางๆ ให้มันทับกันไว้กันนะ เย็น อู้ย มุ่นก็มุ่นโพดดอกเว้ย เบิ่งเนี่ย แปนเอือดเตือดอยู่ มันสิมีความเร้าใจอีหยังเก็บเห็ดแนวนี้ เออ จักเกิดอยู่ไสละบ่ฮู้บาด ปานยังเดียหลอดตาเขาเจ้าอยู่ โอ้ย ยอม เป็นยังบุญ เป็นยังบุญเด้ โอ้ พี่น้อง มันบังตาเขาเจ้า โคตรงามเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง <laughs> มันบังตาเขาเจ้า นี่แหละครับ เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติ มันก็เป็นธรรมชาติพี่น้องผม บ่าวมีว่าสองดอกนี่ป่นได้แล้วนี่ เขียว เขียวลืมๆ เขียวโคตรงาม นี่อีกดอกหนึ่งบาด ใจเย็นๆ เอาพี่น้องผม เฮาค่อยไปเนาะครับเนาะ เฮาค่อยไปพี่น้อง เฮาค่อยไป อุ้ย โอ้ย ดอกนี่ล้มนี่แหละ เขาเจ้าเหยียบ เขาเจ้าเขี่ยแล้ว เขาเจ้าเหยียบ คันซ้ำนี่บ่าวมีบ่เอาเด้ แต่ว่ามันล้ม มันถอนแล้วนี่ ฮากมันถอนแล้วพี่น้อง สุดยอด เก็บเห็ดรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องท่านใดที่ขอมาอยู่โรงเรียนว่าเกิดไป เดี๋ยวบ่าวมีพาไปจัดครับ มื้อนี้กลางเว็นเดี๋ยวไปจัดไปลุยกัน คันเฮาเขี่ยเฮาได้แม่นบ่ครับ ดอกน้อยๆ มันก็จะมุ่นนะ มันสิมุ่นไปเลย อ่ะ เขี่ยปกไว้ ว้าว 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 เฮาต้องใจเย็นพี่น้อง บ่าวมีพาไปเร็วบ่ได้เด้อครับเด้อ ค่อยถ่ายค่อยทำไปเรื่อยๆ บ่ตัดบ่ต่อล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกันเต็มๆ หาเห็ดแบบหาขี้เก่าเขาเจ้า หาแนวใด หาแบบบ่าวมีนี่แหละครับ ใส่ความใจเย็น เขาเจ้าย่างไปพ้อดอกบานผู้วู้พี่วี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องใจเย็นแหล้ว ค่อยส่องเอา ค่อยส่องเอา ค่อยเขี่ยเอา พอได้ก็สิได้นี่ละ โอ้ย ใหญ่อยู่ตัว ไปพี่น้องผม ไปหม่องใหม่เฮา พอเฮาก็ไปหม่องใหม่ บ่ได้ว่ากัน โอ้ นี่เด้ดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ย คันเฮาใจเย็นมันก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องผม นี่ เขาเจ้าบ่เห็นเขี่ยแล้ว เขาเจ้าบ่เบิ่งให้ชัดเจน เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งฮอยเขี่ยนี่ เห็นบ่ฮอยเขี่ย ฮอยเขี่ยนี่หมู่นี่ พ่นออกมาแล้วนี่ อุ้ย สองจี หักแล้ว หักแล้ว สองจีงามๆ นี่ เห็นบ่ เขาเจ้าเขี่ยแล้ว เขาเจ้า มันก็ล้มอะ แต่ว่าคันให้ปล่อยให้มันขึ้นธรรมชาติเสีย บ่าวมีบ่ว่า มันสิสูง สิยาว สิใหญ่มากๆ เลย นี่เมื่อปล่อยมันแปนเขี่ยออกแล้ว มันก็ดอกน้อยลงน่ะ เอาง่ายๆ ซะ เอาไป ว้าว ว้าว ปกไว้ ปกไว้ เชียร์แล้วก็น่าจะปกขึ้นเด้ เก็บเห็ดไปจ่มไปพี่น้องผม ช่วงเก็บเห็ดไปบ่นไปจ่มไปพี่น้องเอ้ย ไปทางพุ่นบาด มันสิแจ้งก่อน บ่าวมีก็สิไปตลาดตะล่วงได้บาดนี้ คลิปตลาดพี่น้องก็ขอมาบ่เซา คือเบิ่งแล้วมันเพลินเนาะครับเนาะ คลิปตลาดเฮา เบิ่งแล้วมันเพลิน บ่าวมีก็จัดให้พี่น้องผม อีกจัก 4-5 เดือน คันไม่มีรายได้อีหยังเข้ามา ทีมงานบ่าวมีก็คงจะได้กินดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงกว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ข้าวเนื้อบ่าวมีมื้อละ 200 200 ผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ คันมันบ่ได้เงินมันเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า มันก็เฮ็ดได้อะ ถ้าใจเฮามัก ก็ยอมเสียล่ะพี่น้อง หวังว่าอนาคตเฮาสิมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮาบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดจะครึ่งชั่วโมงบ่พี่น้อง บ่าวมีบ่ ว้ายพี่น้อง เห็ดดินบ่ เนี่ยเขาเจ้าบ่เอา ตามหลักเขาเจ้าว่า บ่าวมีว่าเขาเจ้าเหลียวเห็นอยู่เด้ เห็ดอันนี้เพิ่นบ่เอา แต่ว่าแม่บ่าวมีนี่โคตรมักเลย มักกว่าเห็ดไข่อีก ลาวบอกว่าถ้ามีหลายก็คือเอามาหลาย แกงเราสิลองเอาไปให้เฮือนข้างเคียงกินเบิ่ง เพิ่นว่าคันมันแซ่บ เดี๋ยวเพิ่นติดใจเพิ่นก็สิอยากได้เองดอกว่าซั่น เห็ดที่แซ่บแต่ว่าล้างยากพี่น้อง ความหวานมี บ่แม่นนี่บ่ดอกหนึ่งเบ้อ โอ้ เอา มันอุ้ยปุยเป็นแนวใดเบิ่งเอาพี่น้อง เป็นแนวนี้ล่ะ โอ้ แม่นบ่นั่น บ่แม่น ใบตองโค้งขึ้นเฮ็ดอีหยังวะ โอ้ย แมงเม่ามาหลายครับเจ้า มาก้นเอานี่ได้ขัวเด้นี่ หาทีมงานมาก้นแมงเม่าก่อนนะพี่น้อง โอ้ย คือลอยล้อแถวทาง คือบ่เห็นจักดอกพี่น้องบาดนี้ ด้วยความใจเย็นของเฮา ด้วยความใจเย็นของเฮา ว้าว ด้วยความใจเย็นของเฮา มื้อวานหลงป่าทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลงไปแล้วทีหนึ่งมื้อวานนี่ หาหม่องออกบ่ได้ โคตรซวยเลย กอบย่านบ่ได้เห็ด แยงแต่ไฟ ลืมเบิ่งทางออกพี่น้อง โอ้ บ่ได้อีกจักดอกนี่ ปิดคลิปแบบทรมานเด้แนวนี้พี่น้อง ปิดคลิปแบบทรมานเด้นี่ จ่งไว้ให้แหน่ ครูบาจักดอกสองดอกแหน่ ไปเส้นนี้เส้นเก่านี่ บ่าวมีสิพาหลงอีกบ่ มื้อวานมาเส้นนี้แหละพี่น้อง ย่างไปย่างไปหลงไหม <laughs> ลุ้นตื่นเต้นไปนำกันพี่น้อง หาเห็ดนี่มันตื่นเต้นอีหลีเด้ หาเห็ดกลางคืน เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นสิเข้าตี 4 ครึ่งหรือตี 5 แล้วบ่พี่น้องผม เนี่ย เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ เห็ดดิน เฒ่าแล้วนี่ติ นี่แหละครับ มันเปื่อยง่าย มันยุ่ยง่าย แต่ก็เอาคือเก่าอะ เสียดาย พุ้นน่ะ เปื่อย เห็นบ่ ล้างก็ยาก แต่ว่าคันพิถีพิถันนี่คือมันกินได้พี่น้อง แวว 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 นี่ ไต่ง่วมๆ อยู่นี่บ่เอา ก็คือปล่อยให้มีชีวิตไปต่อสู้กับธรรมชาติต่อไป ตัวบักเป้งพี่น้อง ตัวละ 2 บาทเด้นี่ นี่ ตัวละ 2 บาทพี่น้องผม อย่างสวยงาม ไปหาเห็ด สไตล์บ่าวมีครับ บ่แม่นเป้าหมายบ่าวมี บ่อยากเอาปานใด คันอยากเอาไปใส่ป่นเห็ดจังซี่ก็พอได้อยู่ ขึ้นพี่น้องผม มันกันละบาดนี่ เบิ่งทางดีๆ ก่อน บ่ได้จักดอกส่วนทาง แต่มันเขาเจ้าเอาเกลี้ยงครับ โคตรแปลกว่ะพี่น้องผม โคตรแปลกเลย พี่น้องบอกมากินได้บ่ได้ ขึ้นมาแนวนี้สองดอก ขึ้นมาแนวนี้ คันกินบ่ได้บอกบ่าวมีเด้อ กินได้ก็บอกบ่าวมีเด้อ บ่ได้แนะนำให้ผู้ใดเอาไปอยากไปกินพี่น้อง แต่ว่าคันว่ากินได้บ่าวมีสิเอาไป คันกินบ่ได้บ่าวมีก็สิบ่กลับมาเอา บอกบ่าวมีเลยนะครับเด้อ สองดอกนี่ เอาไป อันใดบ่ชัวร์ก็บ่มั่นใจ เฮาก็บ่เอา เห็นแล้วดอกหนึ่ง เห็นแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ว้าว ว้าว เห็ดดิน อุ้ย สองดอก ว้าว โคตรงามเลย นี่แหละครับ เก็บเห็ดธรรมชาติมันย่อมตื่นเต้นเป็นธรรมดา อุ้ย เห็ดดินพี่น้องผม ขาวปานข้าวปอก ทะนุถนอมเอา โอ้ย จากปูนมันเป็นแจงแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนี่ คันดอกซ้ำนี่โคตรพอดีเลยนี่ เห็ดดินพี่น้อง คันเป็นไปได้ คันได้แต่ดอกซ้ำนี่นี่ เห็ดไข่บ่าวมีถิ่มไว้ทางหลังเลย นี่โคตรงามเลยพี่น้อง ขาวคักบ่ซั่น แม่ผมว่าแจงหวาน แม่บ่าวมีว่าแจงหวานดีกว่าเห็ดไข่ว่าซั่น โอ้ย <laughs> บ่น้อย เอา ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว น้อยหลายที่เหลือก็คือโบนัส พี่น้องผม ที่เหลือก็คือโบนัส สบายใจแล้วบาดนี้ วู้ นี่อีก Oh my god Oh my god ค่อยๆ ค่อยๆ ดึงขึ้นมา อยู่ฮูแมงเงานี่ ฮูแมงเงา นี่ฮูแมงเงา เห็ดเฮาดิบาดนี่ โอ้ย เหลือแต่ขาพี่น้อง บ่เอา ปล่อยไปเป็นเสียเห็ดอยู่ป่านี่แหละ ดอกนี้เอาได้บ่ เบิ่งก่อน ดอกนี้ก็เอาบ่ได้ หอยกินเบิดนี่ เบิ่งเอานี่ ธรรมชาติเฮาปล่อยไว้ก็บ่เป็นหยัง บ่เสียหายพี่น้อง คือเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา ปีหน้าก็ให้มันเกิดใหม่ รูปแบบการมีชีวิตการเกิดของธรรมชาติมันย่อมเป็นเช่นนี้แหละพี่น้องผม ไป ได้เวลาโค้งอวยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องผม ผลประกอบการของเฮา สวยงาม สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ได้แต่ดอกงามๆ มันเหลือเพิ่น แสดงมันก็ต้องยังแต่ดอกจูมงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดีอย่างเสียอย่าง หม่องบ่ดีก็คือเพิ่นเอาหนีเบิด เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้รัวๆ พามาซ้ำนี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันสิแจ้งแล้ว เห็ดอีหยังนั่นบ่ เอาอีกดอกหนึ่ง น่าสิตายเบี้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ว้าว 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 ว้าว